เพื่อนที่เขาไปทำงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่กำลังมีเรื่องมีลาวกันอยู่ทุกวันนี้เวลาเขาไปสอบถามความรู้สึกของแม่ที่เสียลูกไปหรือเมียที่เสียผัวเนื่องจาก ถูกเจ้าหน้าที่รัฐยิงตายเช่นในเหตุการณ์กลูเซะสองปีที่แล้วที่ไปถล่มมสัสยิดกลูเซะหรือว่ากรณิตากใบซึ่งมีคนตายเป็นจำนวนมากเกือบครบสองปีแล้วชาวมุสลิมเหล่านั้นเขาก็จะหลายคนเลยเขาก็จะบอกว่ามันเป็นพระประสงค์ของพระอัลเลาะ ที่ลูกเขาตายที่ผัวเขาตายนี่เป็นพระประสงค์ของพระอัลลาะ์ความคิดแบบนี้ก็ช่วยให้เขาคลายจากความเศร้าโศกแล้วก็ลดความโกรธเกลียดเยียบบาดลงไปได้มากหลายคนก็ทำใจแบบนี้ไม่ได้แต่ว่าที่ทำใจแบบนี้ได้ก็เยอะทีเดียวจะเรียกว่าเป็นลักษณะของชาวบ้านในสามจังหวัดชา,ายแดนภาคใต้ก็ได้ เวลาเจ็บเวลาป่วยลูกตายเขาก็ก็นึกถึงว่าเป็นพระบัญชาของพระอรหแล้วก็ทำให้คลายความเศร้าโศกไปมีหลายเรื่องหลายอย่างที่มากระทบทำให้จิตทาให้ชีวิตมันเกิดความทุกข์ขึ้นมาเขาก็คิดถึงพระอรห์ขึ้นมาว่าโอ้นี่เป็นพระปะระสงค์พระองค์ก็ทำให้วางจากความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจ ัอนนี้มองมาในทางพุทธศาสนาเวลาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ชาวพุทธเราทำใจตับความสูญเสียอย่างไรเราไม่มีพระเจ้าที่จะมาเป็นผู้กำหนดอะไรได้ชาวพุทธเราชาวบ้านแต่ก่อนเขาก็จะมองว่าเออมันเป็นกรรมมันเป็นกรรมของเขาที่ต้องถูกยิงตาย หรือว่ากรรมของเขาที่เจ็บป่วยแล้วก็อายุสั้นอันนี้ก็ช่วยทำให้จิตใจผ่อนคลายจากความเศร้าโศกได้หรือเวลาล้มละลายขึ้นมาทรัพย์สมบัติสูญไปพอค,คิดถึงเรื่องกรรมขึ้นมาก็ทำให้จิตใจหายอะไรเอาวอ์ได้แต่ว่าการย์บางอย่างมันก็คงจะ กรรมไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับผู้คนเท่าไหร่เช่นฝนฟ้าตกเฉิดฉาหรือว่าเวลานัดใครแล้วไม่มาเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งจะมาทำให้ใจหายขุนเคืองเพราะมองว่าเป็นเรื่องกรรมมันก็คงจะไม่เข้า กับตัวเหตุการณ์เท่าไหร่ในพุทธศาสนาเนี่ยเราก็มีอยู่คำหนึ่งเวลาเจอเรื่องที่ไม่ผึงปัาถนาที่มากระทบเราก็บอกว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมดาฝนฟ้าตกแบบนี้ก็เป็นธรรมดาใครก็ทำให้เราทำดีแล้วไม่ได้ดีไม่มีใครเห็นความดีของเราก็ธรรมดานะ หรือว่าทำดีไปแล้วก็ยังมีคนมาตำหนิดินทาเพธรรมดาการนึกถึงความเป็นธรรมดามันก็ช่วยทำให้เราปล่อยวางได้มากเพราะถ้าเราไม่นึกว่ามันเป็นธรรมดาเมื่อไหร่เรานึกว่ามันเป็นปัญหาเมื่อไหร่อันนี้แหละจะยุ่งเวลาเรา เจออะไรก็ตามแล้วเรามองว่ามันเป็นปัญหาฝนตกก็เป็นปัญหาแดดร้อนก็เป็นปัญหาสเสียงดังก็เป็นปัญหาคนตำหนิคนนินทาก็เป็นปัญหาแบบนี้นี่มันก็ทำให้เราอยู่เฉยไม่ได้ทำให้เราเป็นทุกข์ต้องดิ้นรนบางอย่างมันก็ไม่จะเป็นต้องดิ้นรนธรรมดาคขาว่าธรรมดานี่มันหมายความว่ารวมไปทุกอย่างนะ มันรวมไปทุกอย่างคือมันเป็นเพราะเหตุปัจจัยเป็นอย่างนี้มาถึงเป็นอย่างนั้นบางทีเรากยกวาตาตาเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เพราะเหตุปัจจัยมันมามันมาประจวบเหมาะหรือมันมันมามารวมกันเข้าเป็นแบบนี้ซึ่งมันไม่อยู่ในวิสัยที่เราจะไปควบคุมแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้มันเป็นเช่นนั้นเองตาตาหรือว่าเป็นธรรมดา เวลาเราเจออะไรก็ตามที่ไม่ถูกใจไม่สมหวังลองมองแบบนี้ดูบ้างว่ามันเป็นธรรมดาการมองแบบนี้หรือการทำความเข้าใจแบบนี้เนี่ยถ้าเราเข้าใจโดยตระหนักว่ามันเป็นลงเหตุปัจจัยคือไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันมีอะไรมาลิขิตที่มันเป็นธรรมดาธรรมดาแบบนี้เพราะมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยมันมีเหตุปัจจัยมันทําให้เป็นอย่างนี้ มันก็ทาให้เราไม่ทุกข์มากอย่ายอย่าไปมองว่าไอ้ที่มันธรรมดาไม่เป็นธรรมดาเพราะว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาอันนั้นถ้าไปคิดว่าเป็นเรื่องโชคชะตานี่มันมันไม่ถูกละมันไม่ใช่เรื่องโชคชะตามันเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยเมื่อเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยก็ทําให้เรายอมรับได้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาอย่างยายให้ลูกให้หลานหุงข้าว ยายสอนหลานให้หุงข้าวหุงข้าวสมัยก่อนไม่มีเตาไฟฟ้าหรอกก็ต้องหุงด้วยถ่านหลานนี่ข้าแล้วพรากว่ามันไหม้ขึ้นมาหลานก็เสียใจเป็นทุกข์ยายก็บอกว่าธรรมดาก็หุงข้าวด้วยไฟนี่มันก็ต้องไหม้อันนี้มันธรรมดาวันต่อมา หลานก็หุงข้าวอีกเพราะว่าข้าวมันแฉะก็เสียใจยายก็บอกหลานว่าธรรมดาถ้าหุงข้าวด้วยน้ำเนี่ยมันก็ต้องแฉะในการเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยนะว่าหุงข้าวนี่มันต้องใช้ทั้งน้ำทั้งไฟมันก็ต้องมีแฉบ้างไหม้บ้าง,างยายซึ่ง่าโลกมามากก็เข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยนะว่าการหุงข้าวนี่มันต้องอาศัยเหตุปัจจัยอย่างนี้ ต้องอาศัยทั้งน้ำทั้งไฟเพราะฉะนั้นถ้าน้ำมากไฟก็แฉ่ถ้าไฟมากไฟก็ไหมอย่างนี้แหละเป็นอื่นตปไม่ได้แลวก็ธรรมดาในการเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยหรือรู่วต่างเสตท่างสิ่งต่าง,ง,างๆนี่มันมีเหตุปัจจัยหลายอย่างมากมายซึ่งไม่ต้องบรรยายไม่ต้องจจรไนาเพราะมันมีเยอะมากเมื่อเรารั่วมันเป็นเรื่องเหตุปัจจัยและเมื่อเหตุปัจจัยนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ลงตัวกันมันก็ทําให้เกิดสิ่งที่ ไม่คึงปาถนาแก่เราเรารู้เราเข้าใจเราก็บอกว่าเป็นธรรมดาหรือบอกว่าเป็นเช่นนั้นเองตา,าตาลองใช้คาถาอย่างนี้ดูบ้างอย่าไปมองว่าอะไรเป็นปัญหาเสี็มหมดนะสมัยนี้มันเป็นสมัยที่ทุกอย่างนี่ดูจะสมบูรณ์ไปเกือบหมดเพราะว่าเรามีเทคโนโลยีเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่ทำให้ เราสามารถจะควบคุมอะไรตั้งหลายอย่างแม้กระทั่งร่างกายของเราก็คุมได้แล้วจะให้ผมเป็นอย่างไรผิวเป็นอย่างไรหน้าตาเป็นอย่างไรเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะทําให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจหวังได้สามารถที่จะปรับปรุงตกแต่งหรือว่าบัญชาสวดส่งให้เป็นไปอย่างไรก็ได้มีบ้านแล้วก็สามารถจะ ควบคุมบังคับบัญชาให้บ้านมีอุณหภูมิอย่างที่เราต้องการมีสีอะไรก็ได้ได้อย่างที่เราต้องการทุกอย่างนี่สามารถที่จะในรมิตได้เรามีความเข้าใจอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพอมันมีอะไรที่ไม่เป็นไปตามใจหวังแม้แต่เล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมาเพราะว่าเรามีมาตรฐานสูงคนสมัยนี้มีมาตรฐานสูงโดยเฉพาะคนในเมือง กลายเป็นปัญหาไปหมดถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกใจหรือมันไม่เข้ากับมาตรฐานแต่ถ้าเกิดว่าเราลองมองว่ามันเป็นธรรมดาดูบ้างอย่ายวไปมองว่ามันเป็นปัญหาให้ความทุกข์มันก็น้อยลงโดยเฉพาะเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องเราเอามาเป็นปัญหามันก็มาลบกวนจิตใจนี่การมองว่ามันเป็นธรรมดาเนี่ยเรามองว่ามันเป็นเหตุเป็นปัจจัยถึงเป็นเช่นนั้น หรือว่าอาจอจะมองอีกแง่นึงก็ได้ว่าเออที่หลวงพ่อชาท่านแนะว่าทุกอย่างนี่แหละมันถูกอยู่แล้วแต่ว่าที่เราทุกข์เพราะว่าเราวางใจไว้ผิดทุกอย่างมันถูกอยู่แล้วหมายถึงถูกตามหลักธรรมดาถูกตามหลักธรรมชาติคือธรรมดามันเป็นอย่างนั้นเองหรือว่าเหตุปัจจัยทําให้เป็นเช่น,นั้นเองอย่างมันถูกอยู่แล้วแต่ที่เราทุกข์เพราะเราวางใจไว้ผิด นะไอ้ฝนตกอย่างนี้เนี่ยมันก็ถูกอยู่แล้วไม่ใช่เพราะมันเป็นฤด,ดูฝนเท่านั้นแต่เพราะเหตุปัจจัยมันมาอย่างนี้บางทีมันก็ตกกลางฤด,ดูหนาวก็มีแม้จะไม่ใช่ฤด,ดูของมันแต่ฝนตกกลางฤด,ดูหนาวก็ถูกของมันเพราะเหตุปัจจัยมันมาอย่างนั้นอาจจะมีลมมาจากจากประเทศจีน หรือเพราะว่าดินฟ้าอากาศแปรปรวนมันก็เลยฝนตกกลางฤดูหนาวก็ถูกของเขานะที่ฝนตกแต่ที่เราทุกข์เพราะว่าใจเราวางไม่ผิดอันนี้ลองปรับใจของเราให้วางให้ถูกดูบ้างก็ไม่ทุกนะบางอย่างก็เป็นเรื่องง่ายๆเช่นยายคนหนึ่งแกเรียกคุณป้าดีกว่าเวลาฝนตกก็ทุกข์เสียใจกังวลเพราะว่านึกถึงลูก พาอลูกคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นพวกช่างปั้นช่างช่างทำเรื่องดินเผาเวลาฝนตกก็ไม่สามารถจะเอาหม้อเอาเอา,เอาหายดีนมาตากแดดได้นึกถึงลูกว่าฝนตกแล้วทำให้ลูกก็ลำบากก็เลยเป็นห่วงกังวลแต่เวลามันไม่มีฝนเลยมีแต่แดดก็เศร้าอีกเสียใจอีกเพราะว่าลูก คนนึงเขาเป็นชาวสวนมีแต่แดดไม่มีฝนเลยแล้วลูกที่เป็นชาวสวนจะทำอย่างไรก็เป็นนะว่าแกทุกทั้งปีอ่ะคนนี้ก็สงสารก็ไปทำให้แกปล่อยวางยังไงก็แกก็ปล่อยวางไม่ได้ก็เลยพาไปก็เลยพาให้ไปหาหลวงพ่อพ่อก็เลยบอกว่ามันจะยากอะไรโยมนะเวลา ฝนตกมาก็นึกถึงลูกที่ทําสวนสิเออฝนตกมาลูกที่ทําสวนก็ยิ้มแหละนะเวลาไม่มีฝนเวลามีแต่แดดก,ก็นึกถึงลูกที่เขาทาที่เป็นช่างปันสิเขาก็จะได้เอาของมาตากได้คิดแบบนี้ก็พอแกนึกได้อย่างนี้เขาเออแก,กก็สบายใจนะทีนี้ฝนมาก็ยิ้มฝนไม่มามีแต่แดดก,ก็ยิม้มคือมันเป็นพอใจในืวางไว้ผิด ฝนตกดันไปนึกถึงลูกที่เป็นช่างปั้นเวลาไม่มีฝนแดดออกก็นึกถึงลูกที่เป็นคนสวนมันจะไม่ทุกได้ยังไงมันไม่ใช่เพราะดินฟ้ากาศแต่เพราะใจเรานะวางไว้ผิดของทั้งหลายทั้งครัวนี่มันถูกอยู่แล้วนะมันถูกโดยเหตุดโดยปัจจัยแม้แต่คนที่เขาดินทาเราพอเห็นความดีของเราก็ถูกของเขา ตามเหตุตามปัจจัยนะใจเรามันไปนยึดนี่จะให้เขาเป็นอย่างที่เราต้องการต่างหากเราก็เลยทุกข์อันนี้ถ้าเรามองแบบนี้นะมันก็ทําให้เราก็อยู่ในโลกที่มันเป็นอย่างนี้ได้นะโลกก็เป็นอย่างนี้แหละนะมีขึ้นมีลงนะมันมีความพันผวนไม่สามารถจะเป็นไปตามใจเราได้แต่ถ้าเรามองให้เป็นนะมันก็ช่วยทำให้เรา ไม่ทุกไปกับโลกได้หรือเวลาแม้กระทั่งเกิดความกลัวขึ้นมาเกิดความเครียดขึ้นมาปฏิบัติแล้วมันมีอกุศลวิตกเกิดขึ้นลองมองบ้างว่าเออมันเป็นธรรมดามันเป็นธรรมดาเพราะใจของเรานีมันถูกฝึกมาให้โกรธเวลามีอะไรกระทบก็ใจก็แลนเข้าไปหาความโกรธอย่างที่พูดเม,มื่อวานตาเให้ลูกหูดินเสียงก็ เขาเกิดทุกเวทนาเขาก็แล่นไปเลยมันแล่นไปในไปล่องเดียวคือล่องของอารมณ์มีอะไรเกิดขึ้นถูกใจไม่ถูกใจก็เข้าไปในล่องของอารมณ์ชอบไม่ชอบโกรธเกลียดอยากได้เพราะฉะนั้นเมื่อมันอยู่ในล่องแบบนี้มาช้านานแล้วพอเวลาปฏิบัตินะมันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาเครียดขึ้นมาโกรธขึ้นมางุนงงขึ้นมา าเรามองว่าเป็นเรื่องธรรมดาของจิตแบบนีเออ้เราก็วางใจเป็นอุเบกขาได้แต่ถ้าเราวางใจไม่เป็นเพราะความยึดดีติดดีของเราว่าปฏิบัติรรมแล้วใจต้องสงบปฏิบัติธรรมแล้วใจต้องเกิดเป็นกุศลขึ้นมาพอปฏิบัติรรมแล้วเกิดความเครียดความกลัวขึ้นมาเอาแล้วคราวนี้ไม่พอใจแนละ้วแต่ก่อนไม่พอใจคนอื่น ตอนนี้ไม่พอใจตัวเองแล้วแต่ก่อนไม่พอใจคนอื่นที่เขาทำอะไรไม่ถูกใจเราทีนี้ไม่พอใจตัวเองที่ใจไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่วางเอาไว้ตอนนี้ก็เกลียดซ้ำสองเลยเกลียดซ้ำสองอเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้รู้ทันมันให้มีสติมีสติรู้ทันพิจารณาเห็นมันเฉย ถ้ามันย,ยังเห็นเป็นเฉยๆไม่ได้ก็มองว่าเป็นธรรมดาบ้างนะหรือมองว่าดีเหมือนกันนะมันจะได้มีอุปกรณ์ในการศึกษาธรรมะเพราะว่าถ้ามันราบลื่นไปเสียหมดนะการปฏิบัติธรรมก็อาจจะไม่ก้าวหน้าแต่พอเราได้เห็นความโกรธด,ดูบ้างมันก็ได้เห็นโทษเห็นโทษของความยึดติดที่เขาเรียกว่าอาทินวะนี่แหละคือโทษของสังขารก็คือว่าความไม่เป็นไปตามใจเรา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี่มันมีทั้งคุณและโทษไอ้ที่มันเป็นโทษก็คือว่ามันไม่เที่ยงมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมันเป็นทุกข์เราก็ได้เห็นเลยวันนี้ก็ได้เห็นอน,นิจจังนี่นะเห็นนั้นอน,นิจจังเมื่อกี้ยังสบายดีอยู่เลยเมื่อกี้ยังเคลิ้มอยู่ดียังสบายดีอยู่เลยอาตอนนี้โกรธซะแล้วนะทำไมจิตมันแปรผันเร็วอย่างนั้นเราได้เห็นอน,นิจจังเราได้เห็นทุกข์ของความโกรธว่ามันเผาลนจิตใจอย,อย่างไรบ้าง และต่อไปก็ได้เห็นอนัตตาก็เรียกได้ได้เห็นไตรลักษณ์ถ้าเรามีสติมีความรู้ตัวเนี่ยปัญญามันก็เกิดโยนิโสมนสิกาคือการมองอย่างแยกคายการมองอย่างถูกต้องคิดถูกคิดเป็นก็เกิดก็คือได้เห็นไตรลักษณ์ได้เห็นไตรลักษณ์ได้พิจารณาไตรลักษณ์ไปด้วยอันนี้ก็เกิดปัญญาขึ้นมาอันนี้ก็เป็นล่องความคิดอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราต้องสร้างขึ้นขุดขึ้นมาให้ได้จนกระทั่งมันกลายเป็นนิสัย ที่จะไปทางนี้ตายลกูกผู้ได้ยินเสียงเกิดเวทนาขึ้นมาะมีสติรู้ครับปัญญาเข้ามาทํางานรับช่วงต่อเห็นไตรลักษณ์เห็นอน,นิจจังทุกขงกังอนัตตาหรือเห็นแง่ดีของมันหรือว่าเห็นว่าเป็นธรรมดาก็ได้พิจารณาอยู่เสมอเสมอแบบนี้ตถาตาธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้ใช้เฉพาะเวลาเจอเหตุการณ์ที่ไม่สมหวังนะ แม้กระทั่งเวลาที่มันเจอเหตุการณ์ที่สมหวังหรือน่าพอใจเช่นคนชมเราหรือว่าประสบความสําเร็จหรือว่าทามาค้าขึ้นก็บอกกับตัวเองได้เหมือนกันว่ามันธรรมดาเป็นเช่นนั้นเองพอไม่งานเนี่ยมันจะเหลิงแล้วก็จะไปติดไปติดในคําชมไปติดในความสําเร็จพอติดแล้วเนี่ยมันก็เกิดปัญหาเฉพาะ อันนี้แหละคือต้นต่อของทุกข์เพราะมเมื่อมันไม่เป็นไปตามใจเราไม่เป็นไปตามสิ่งที่เรายึดเอาไว้เราก็ทุกข์เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอเหตุการณ์ฝ่ายบวกก็ให้มองว่าเป็นธรรมดาบ้างคือเป็นเช่นนั้นเองมันไม่ใช่เพราะเราเก่งคนเดียวแต่เป็นเพราะเหตุปัจจัยหลายอย่างใน,นการพิจารณชาชนนี้ก็ทําให้เราเป็นอุเบกขาได้ใจไม่เหลิงหรือพิจารณาต่อไปว่ามันเป็นอน,นิจจัง เป็นอนิจจังเขาเมื่อวานเขายังดา่าอยู่เลยวันนี้อามีความชมสะละเป็นอนิจจังก็เตือนใจไม่ให้เหลิ่ตัทตาหรือว่าเช่นนั้นเองหรืออนิจจังนี้มันต้องใช้กับเหตุการณ์ทั้งฝ่ายลบและฝ่ายบวกนะไม่ใช่เฉพาะฝ่ายลบอย่างเดียวเช่นความพัดภาคสูญเสียสิ่งไม่สมหวังแม้จะประสบสิ่งที่พึงปรารถนาสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบ ก็พิจารณาแบบนี้ไว้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นธรรมดาทํางานทําการก็ทําให้เต็มที่อย่าไปคิดถึงผลมากอย่าไปคิดถึงความสําเร็จหรือคิดถึงความล้มเหลวมากมีเพื่อนเขาใช้กติเนี่ยเขาถือกตินี่ว่าความพยายามเป็นของมนุษย์ความสําเร็จเป็นของฟ้าคือหน้าที่ของเราซึ่งเป็นมนุษย์ก็คือทําให้เต็มที่ ส่วนความสําเร็จหรือความล้มเหลวนี่มันเป็นเรื่องของฟ้าฟ้านี่หมายหมายถึงพระเจ้านะแต่หมายถึงในแง่าชาวพุทธก็หมายถึงเหตุปัจจัยหรือว่าตัฐตานั่นเองถ้าเปลี่ยนให้เป็นพุทธก็คือว่าความพยายามเป็นของมนุษย์ความสําเร็จเป็นของตะัฐะตามังนั้นอย่าไปนสนใจเรื่องความสําเร็จหรือความล้มเหลวบางอย่างนี่เดี๋ยวนี้คนไม่กล้าทําอะไรเพราะกลัวว่าทําแล้วจะล้มเหลว ใจมันไปพวงกับความสําเร็จและความล้มเหลวยิ่งนึกว่ามันจะล้มเหลวเมื่อไหร่ก็ไม่อยากทํทาทั้งที่เป็นสิ่งที่ดีอยางนี้คนไม่กล้าทําความดีกันเพราะกลัวแล้วกลัวว่าทาแล้วคนจะไม่เห็นกลัวว่าทําแล้วจะไม่สําเร็จไปพะวงที่ผลถ้าเป็นชาวพุทธเราเราไม่สนใจเรื่องผลเลยเราทําเหตุให้ดีพิจารณาว่าเหตุที่เราทํานั้นมันดีไหมเจตนาที่เราทํานั้นมันดีไหมวิธีการที่เราทํามันดีไหมมันถูกทํำไหม ถ้ามันถูกธรรมะมีเจตนาดีทําด้วยฉันท่าไม่ได้ทำด้วยกิเลสทําด้วยเมตตาไม่ได้ทำด้วยความโกรธความเกลียดก็ทําไปเถอะส่วนความสําเร็จนั้นหรือผลที่จะเกิดขึ้นนั้นยกให้เป็นเรื่องของตัฐตา,ตา,ตาไปและบางทีมันก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นมาอย่างเพื่อนคือรัสนาซึ่งเขาทําเรื่องเรียกร้องให้มีการแปลรูปเรียกร้องไม่ให้มีการแปลรูปลงไฟฟ้าก่อฟอพอ ไม่มีใครบอกว่าสำเร็จเลยอย่าทำเลยทําแล้วไม่มีประโยชน์แต่เขาก็ทำโอกาสสํำเร็จมีไม่ถึงเปอร์เซ็นต์หรือไม่มีเลยแม้แต่ทนายก็ไม่กล้าบอกว่ากลัวเสียประวัติว่าทำแล้วแพ้เพราะว่าเขาทำชนะทุกครั้งนี่จะมาทํำยื่นคำร้องเพื่อส่งให้ศาลเขาไม่อยากทําแต่ว่าลักษณะก็ไปกระตุ้นให้ทําแล้วก็ไปยื่นแบบจวนเจียนพอดีทำแบบที่เรียกว่า ไม่มีความหวังว่าชนะแต่มันก็ชนะจนได้มีคนไปถามเขาว่าทําแล้วนี่จะชนะหรือถามก่อนที่จะประกาศผลทําแล้วจะชนะหรือเขาก็บอกว่าแล้วคุณจะทําแต่เฉพาะเหตุการณ์ที่ชนะหรือถ้าแพ้แล้วไม่ทำํำเลยเดี๋ยวนี้เราเอาแพ้ชนะเป็นเครื่องตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำไม่ได้เอาความถูกต้องหรือเอาธรรมะ ถ้าเราเอาธรรมะเป็นใหญ่แล้ว้ผลมันจะเป็นยังไงเอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตหรือว่ายกให้เป็นเรื่องของตถตาซะนั้นถ้าเราทำอย่างนี้ได้มันจะมีความสุขจะมีกําลังใจในการทําความดีมากมายเราะในนี้เราลองคิดเจรณามองอะไรให้เป็นเรื่องของตถตาบ้างหรือว่ายกความสําเร็จความรม้มเหลวให้เป็นเรื่องของตๆๆถตาเวลามีอะไรเกิดขึ้นก็อย่ามองเป็นปัญหามองว่ามันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นธรรมดา อันนี้แหละเรียกว่าเป็นอยู่ด้วยปัญญาไม่ใช่เป็นอยู่ด้วยอารมณ์ความรู้สึกเอาความชอบไม่ชอบมันเป็นหลักถ้าชนะทำถ้าไม่ชนะฉันไม่ทําถ้ามีคนชมฉันทาถ้าไม่มีคนชมฉันไม่ทําถ้าได้ผลประโยชน์ฉันทําถ้าไม่ได้ผลประโยชน์ฉันไม่ทําอันนี้เป็นเรื่องตัวกูของกูทั้งนั้นอันนี้เราเป็นอยู่ด้วยความรู้สึกเป็นอยู่ด้วยความอยากด้วยตัณหาแต่ถ้าเราทําด้วยปัญญาและพร้อมที่จะมองอะไรให้มันเป็นเรื่องของตัทธตาไปมองว่าเป็นเช่นนั้นเอง ชีวิตเราก็อาจจะไปอีกทางหนึ่ง